สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
สวัสดีจ้า
ได้แจ่วกุ้งจ้ากุ้งทะเล
เจียวกุ้ง
ซื้อมาครึ่งครึ่งโลพี่น้องจ้ามาแซ่บๆนำกันพี่น้อง เห็นบ่เอาออกอีกหน่อยก่อนพี่น้องจะบ่เห็น มาพี่น้องแซ่บๆนำกันแม่ตักยังมา
มา นี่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 ต้มตีนไก่พี่น้องจ้า
เมนูซุปเปอร์ตีนไก่ป่ะเอาใส่
ซุปเปอร์ตีนไก่
เอาใส่เอาก่อนนะ
โอ้
เห็นบ่พี่น้องผักหลายหลาย
พี่น้องไปเห็นถ้วยต้มไหมจ๊ะ
เจริญอาหารลูกไส้
อ๋อ
ไส้ก็กินน้ำคือเก่าแหละพี่น้อง
เจ้า เอาแม่ส่ง
เรามักมากินน้ำเอาบักทั่วบ่ลูก
เอาครับผม
เอาครับผมมีทั่วด้วยเด้อได้ได้หยังบอกแม่เด้อพี่น้องได้บักอือหน่อยมา
น้ำเดี๋ยวทำก่อนพี่น้อง
กินกับแบบนี่พริกหยวกกินกับเจียวกุ้งจ้ะ
กินเลยครับ
มาพี่น้องแซ่บๆนำกันคันแม่บอนบอนเอาคำเขาลงลูกเพิ่นก็บ่กล้ากินนำเด้พี่น้องเอาคำเขาลงก่อนให้เราก่อน
ปิดโตกับนี้จ้ะอืมผักนอก
ยกขึ้นเลยจ้ะ
ไหนมันจะกินนอกบ้านผักนอกเนาะ
ยกขึ้นเป็นพวงเลย
อืมพี่หันกันพี่
ที่ก็ได้จ้ะเอาเรียกหน่อยถ้าแม่บ่กินก่อนแม่สองแม่บ่กินก่อนเพิ่นสิบ่หยิบก่อนจ้ะพี่น้องบ่ได้เคยบอกเพิ่นเด้เพิ่นสิให้แม่กินก่อนแม่หยังก็ตามผักดอกบ่ลูก
นั่นไม่รู้นะอุ้ยมันหันกันพี่น้อง
อืมบ่เป็นหยังไม่น่าเลย
ผักนอกบ้านเนาะพี่น้องมันเป็นเครือจ้ะ
ออกไปข้างๆออกไปพี่น้องผักนอกบ้านเฮา
น้ำครับ
สมผักก็สีเหลือดอกเลยนะมือยาวอยู่
อืม
โหระพาพี่น้องข้างๆนี่จะผักเลยเนาะผักอะไรอ่ะกินแซ่บ
เหมือนส่งไก่
ต้มไก่ไปด้วยลูก
ไปเลย
ต้มตีนไก่
กุ้งเป็นตัวเลยพี่น้องมากล้วยจ้ะ
เราจะกินพริกเลือกกันเพชรนะไม่สูงไปเลยพี่น้อง ผักหลายมันเนี่ย ซื้อมาอย่างละบ่กี่บาทแต่พี่น้องรวมๆกัน
ผักหลายคักพี่น้อง จักสิกินอีหยังดีจ้ะ ก้อยใส่บักกอกพี่น้อง
แม่น มีก่อน แม่ไม่ได้ขัง
เนาะ
ก่อน
สามจ้ะ
อืม
ว่าสิไปเบิ่งกุ้งเต้นเนาะแม่เนาะมันบ่มี แต่กุ้งอันนี้มาก้อยเสียบคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ
ก็ฉันทำปลาแดกก็แซ่บเนาะ
จ้ะ
แม่จงไว้ให้อยู่เด้เนี่ย นี่มาอยู่ในหม้อ บะอือดิบได้นี่จ้าพี่น้องบะอืออย่างนี้ไม่เจ็บบะอือหน่อย
เออหน่อย
จ้า
เป็นไงแม่ กรอบหวานบ่
กินดู ลองหน่อยเนี่ย
กินเบิ่งบ่ แซ่บอยู่ กรอบ
มันก็บุกแดง แดงมันไม่ยาง
จ้ะแม่น
ต้องล้างน้ำไปก่อนจ้ะ พักหน่อยก่อน งามค่ะ ใส่ไปด้วย น้องผมจับบ่กินข้าว
บ่ถึงเวลากิน จักหน่อยพุ่นจ้ะ
อยู่ใต้โต๊ะนี่พี่น้อง โอ้ยแซ่บขอกระดาษชูจ้ะ อืมพี่น้องคือมา หอมปลาร้าบ่
พี่น้องหอมเหมือนก้อยกุ้งหอมปลาร้าหุ่นมาแล้วพุ่น
โอ้ยพี่น้องมาบ่มาได้ดอก
มาได้จังได๋
อืมแล้ว เป็นผัก อืม ส่วนผักหอมบัวพี่น้อง ช่วงนี้มันเป็นช่วงเขาฤดูหนาวเนาะ
ผักงามจ้ะนั่น
การสมผักก็แซ่บ
แม่นจ้ะ
บ่ค่อยหืน เดี๋ยวกินเมื่อไหร่พี่น้อง อากาศเปลี่ยน รักษาสุขภาพไปด้วยพี่น้องจ้า
อืม เนี่ย
ถ้าบ่ตกบ่มีไม่เจ็บจ้ะ
ก็อย่าเว้าคักหลาย มันก็แม่นอีหลีน่ะ มันตกก็แม่นมันเจ็บอีหลีจ้ะ
อืม ขอกระดาษทิชชู่นะจ้า พี่น้องเพื่อนสิว่าโอ๊ย
มันเผ็ดเนาะ ก้อยกุ้ง
สดลูกสด
อีกุ้งมันอยู่ใส่
เอาฉันก็กินเป็นอย่างยาก
เนี่ย อีกุ้งอยู่ใส่
กินไปกินมาคือกัน โอ้ยก็อยู่นี่เด้กู ถึงต่ำถึงใส่เป็นตัวเนาะ โอ้ยกินข้าวมื้อนี้เป็นอย่างยากพี่น้อง เป็นยังไงไม่เกี่ยวเบิ่งสภาพกันอยู่
ฉันเป็นดูดีดูดีเป็นลูกกักอุกักยังไง
โอ้ จะมันเป็นยังไงเนาะ อืม
ไม่เพียงแล้วปวดแขนพี่น้อง เชิญค่ะ
คอม
ขับรถ
รถพ่วง อืมเป็นแบบ แบบ
จะนี่กับพีแล้วล่ะจ้ะ ดูดีดูดีอยู่
ผักอยู่ในผักกวาวไง บ้านเห็นอย่างกับสาวใส่ผ้าขาวหมดนะ มันแสบนัว
เสียบดี พักหน่อย
อยู่กันยังนอนเลย เฮ้ย
อืม พี่น้อง
เฮ้ยคือมาได้บ่เนี่ย
จ้าจ้า
อืม
อ่ะ อืมมันบังหน้ากล้องจ้ะ สากพ่อผักนอกพี่น้องนี่สาวใจสาวใจ
ปกติผักหนอกมันบ่ค่อยงามแบบนี้
มีงามให้แล้วจ้ะ ปกติไปตลาดที่พ่อตะใบบัวบกป่ะจ้ะที่มันเป็นน่ะหรือบ้านนอกแบบใด
อันนี้กับบัวบกคือกันบ้านเฮาไปเดินผักนอกนี่จ้ะบัวบกงามนี่ มันสิพ่อแบบขิงๆ
อืม
อันนี้ผักงามทุกอย่างเลย
แต่นี่เป็นอวบจ้ะเนาะ อืม
แน่ มันคือกวาง
ตีน
พี่โตมันน่ะเอาแม่น้องให้
อืม
เอาแม่
อยู่เขาที่มื้อนี้ก็เป็นจังไดก็มันรูรีรูรีอยู่แท้
จับ น้องกินกาแฟน่ะ
อืม
เป็นสั้นๆ กินกาแฟบ่ค่อยเก่งแต่ว่าก็กินซุมื้อจั่งซี้แหมจ้ะ ตำมุนๆพี่น้อง
มีแบบมุนกับแบบโต
อืม บักพริกก็บ่ค่อยเผ็ดปานใดเดะแต่ว่าหั้นกิน ตีนไก่ ต้องกินให้แซ่บ
อืมเสียบตา
แจ่วกุ้งกับต้มต้มหยังก็ตามจ้ะ ว่าจะต้มใส่น้ำเดี๋ยวนี้น้ำมัน ต้มมากู้กันกับไม่กินผักเขานี่จ้ะ
โอ้ย
ต้มมาสมครับ เฮ้ยมันยังไม่สมพนาพอไปได้สิบตัวเดียวเดียว
ส้มผัก โอ้ยเนาะ จากส้มผักก็เลยกลายเป็นน้ำไม่ส้มเนาะ จากบักอัน ฟักก็ไปเป็นบวบจ้ะพี่น้อง
พอไหนจ้ะ แซ่บทีเดียว
อิ่มแล้วจ้ะ มาอิ่มไป
ดูไปอิ่มง่ายเดี๋ยว บ่ได้กิน ลูกเอาคอยกินเฮาก็เซาเอาเซาเอาหิวเนาะพี่น้องน้องจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้กับสมีเลยจ้าพี่น้องจ้าเฝ้าเฝ้าเฝ้านี่ติไม่เก็บที่ไม่เก็บเฝ้าลง
จ้า
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณพี่ขอบคุณหลายๆเลยจ้าพี่น้องจ้าที่เข้ามารับชมคลิปของแม่เจี๊ยบแม่เพ็ญจนจบจ้า
คลิปนี้ก็ไว้จะมีเลยจ้าพี่น้องจ้าไปแล้วจ้าพี่น้องจ้าขอขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณจ้า